แก นั่นมันเดือนมหาลัยที่ดังๆนี่ ได้ข่าวมาว่าเขาจะย้ายมาเรียนมหาลัยเดียวกับเราแล้วนะ และที่สำคัญฐานะทางบ้านเขารวยมากเลยอะแก
จริงเหรอ
ทำไมเขาต้องมองแกด้วย ในเมื่อแกมีหน้าตาที่สวย แต่ไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ งั้นฉันขอยืมใช้หน่อยละกัน นัน งั้นแกรอฉันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
เฮล่า นี่แกจะไปไหนอะเฮล่า
พี่คะ เพื่อนหนูอยากขอเพิ่มช่องทางการติดต่อของพี่หน่อยนะคะ
ได้สิครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่รัก ของขวัญที่ผมซื้อให้คุณถึงแล้วนะ มีแต่ของที่คุณชอบเลย เดี๋ยวผมส่งให้คุณนะ
<coughs> เฮล่า นี่แกมีแฟนแล้วเหรอ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครนะ
อ๋อ ความลับน่ะ เดี๋ยวแกก็รู้เองแหละ
งั้นก็ได้
ใช้ตัวตนของแกเป็นหลอกคบกับคนอื่น เรื่องแบบนี้จะให้แกรู้ได้ยังไงล่ะ
สวัสดีครับ คุณนันอยู่หรือเปล่าครับ
เออนันของของฉันเองแหละ เดี๋ยวฉันมานะ
ครับคุณคือ
ของฉันเอง
อ้าว
ฮ่า คนส่งของสมัยเนี้ยแย่จริงๆเลยแม้แต่ชื่อยังเรียกผิด
โอ้โห เฮล่า นี่แกสั่งซื้อของราคาแพงเยอะขนาดนี้ได้เหรอ
ของพวกนี้อ่ะก็เป็นแค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ผู้ชายที่ฉันคุยอยู่เขาซื้อมาให้น่ะ
โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งรู้จักกัน เขายังสปอร์ตกับแกขนาดนี้ได้เหรอ
แน่นอนสิ <sighs> เออนัน ฉันอยู่แต่ในบ้านเช่าเล็กๆอ่ะฉันเบื่อมากเลยแกออกไปเดินเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
อืม ได้สิ
ไปกัน <coughs> กระเป๋าแพงๆเนี่ยเวลาสะพาย มันสบายแบบนี้นี่เอง <laughs> ว่าละทำไมถึงแพง
นั่นผมเห็นว่าคุณชอบกินนมยี่ห้อนี้ผมก็เลยซื้อมาฝากคุณ หลายกล่องด้วยนะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ทำไมล่ะก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันคุณบอกว่าคุณชอบกินนมยี่ห้อนี้นี่ผมก็เลยซื้อมาฝากคุณไง
นี่คุณ เราสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ คุณถึงได้มาแตะเนื้อต้องตัวฉันแบบนี้เนี่ย
นี่คุณหมายความว่ายังไงหรือว่าคุณไม่ชอบของที่ผมซื้อให้คุณงั้นเหรอ
เปล่านะคะนันเขาชอบของที่คุณซื้อมาให้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าวันนี้สงสัยนันเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะก็เลยเป็นแบบนี้
ของที่ซื้อให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ต้องการสักหน่อย
ได้คุณไม่ต้องการใช่ไหม งั้นก็เอาคืนมา
นี่คุณ
แล้วยังมีของอย่างอื่นที่ผมซื้อให้ก่อนหน้านี้อีกนะก็ถือว่าซื้อให้หมามันก็แล้วกัน
เฮล่า นี่มันหมายความว่าไงอะ
หมายความว่าไงงั้นเหรอ แกเห็นไหมว่าตอนนี้เขาไม่สนใจฉันแล้วแกรู้ไหมว่าแกทำให้ฉันเสียผลประโยชน์มากแค่ไหนอะ
ฉันทำให้แกเสียผลประโยชน์งั้นเหรอ เฮล่า ทำไมแกถึงใช้ชื่อกับรูปของฉันไปหลอกคนอื่นแบบนี้ล่ะ
ทำไมล่ะ แกมีหน้าตาที่ดี แต่ใช้ไม่เป็นเอง แล้วถ้าฉันจะเอาไปใช้อ่ะ มันจะทำไมเหรอ แกรู้ไหมว่าเขาหลอกง่ายแค่ไหน ซื้อของให้ฉันตั้งเยอะแยะเลย
นี่แก
เออ ไหนๆแกก็รู้แล้ว ฝากไปบอกเขาด้วยนะ ถ้าคิดอยากจะได้ของทั้งหมดคืนอ่ะ ไม่มีทาง
นี่แกกล้าแอบอ้างตัวตนของฉันแล้วไปหลอกคนอื่นงั้นเหรอ ได้ แล้วแกคอยดูกันแล้วกัน
นันนี่แกไม่โกรธฉันแล้วจริงๆใช่ไหม
โถเฮล่า แกก็แค่เอาชื่อของฉันไปคุยกับคนอื่น เรื่องแค่นี้มันจะเป็นอะไรไปล่ะ เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันนี่ จะให้เรื่องแค่นี้มาทำลายความสัมพันธ์ของเราสองคนได้ไงล่ะ นี่คุณมาทำอะไรอีก
ก่อนหน้านี้คนที่คุยกับผมที่จริงแล้วเป็นคุณใช่ไหม
คือฉัน
เป็นแฟนกับผมนะ ตอนนี้ผมเพิ่งรู้ตัวว่าคนที่ผมชอบจริงๆแล้วเป็นคุณ
เห็นแก่ของที่คุณซื้อให้ฉันตั้งเยอะแยะ ฉันตกลงก็ได้ค่ะ
งั้นเราไปเดินช้อปปิ้งกันนะครับ
ค่ะ
เออคุณลูกค้าครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าบัตรใบนี้วงเงินเต็มแล้วครับ นี่ครับ
โอ้ยเฮล่าพอดีว่าเดือนนี้ผมใช้บัตรใบนี้รูดซื้อของให้คุณจนหมดแล้วเฮ้ยงั้นเอาแบบนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมรบกวนให้คุณรูดให้ผมก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาคุณไปที่ร้านที่แพงกว่านี้ แล้วใช้บัตรอีกใบหนึ่งพาคุณเที่ยวให้เต็มที่เลย
เฮล่า อดเปรี้ยวไว้กินหวานมันคุ้มกว่าอยู่แล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ
โทรศัพท์ผมแบตหมดนะครับ
เพื่ออนาคตนะแก
นี่ค่ะ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
นั่น เงินเก็บฉันหมดเกลี้ยงเลยอ่ะแก
ไม่เป็นไรหรอกแก เดี๋ยวก็ได้คืนมาเองแหละนะ
เฮล่า อีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดของคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ผมเตรียมของขวัญไว้ให้คุณด้วยนะ รับรองว่าคุณต้องชอบแน่ๆเลย
ของขวัญอะไรเหรอคะ
ก็ก่อนหน้านี้ผมได้ยินคุณบอกว่าคุณชอบรถยุโรปไม่ใช่เหรอครับ ผมเลยจองรถเก๋งสีชมพูให้คุณคันหนึ่ง
โอ้โห ได้รถเก๋งตั้งคันหนึ่งเลยนะแก
ของที่คุณซื้อให้ฉันก็ชอบทั้งนั้นเลยค่ะ
เออแต่ว่าช่วงนี้ที่บ้านของผมอ่ะเข้มงวดเรื่องการใช้เงินของผมหน่อย เงินที่มีอยู่ผมก็เอาไปจ่ายค่ารถหมดแล้ว แต่ว่ายังต้องส่งค่ารถกับค่าประกันอีกนิดหน่อยนะครับ
อ๋อ ยังขาดอยู่เท่าไหร่เหรอคะ
ก็ไม่มากหรอกครับ อีกแค่80,000 บาทเอง
เฮล่า เงินแค่80,000 บาท ได้รถมาตั้งคันหนึ่งเลยนะ คุ้มสุดๆไปเลยอะ
จริงด้วย งั้นก็ซื้อเลยค่ะ ฉันโอนให้คุณก่อน50,000 บาทนะคะ งั้นฉันขอตัวสักครู่นะคะ ไปนั่น
เฮล่า แกใจเย็นๆก่อนสิ แล้วนี่แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
ของพวกเนี้ยฉันจะเอาไปขายให้หมดเลยเพื่อแลกกับรถเก๋งของฉัน ที่รักคะเรารีบไปรับรถกันเถอะค่ะนี่เงิน
ครับ ว่าแต่รถอะไรเหรอครับ
อ้าวเมื่อกี้คุณ
เงินที่ซื้อของให้คุณบวกกับเงินที่โอนให้คุณใช้รวมๆกันก็ 80,000 บาท
มันหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า เงินที่แกติดเขาคืนครบแล้วไงล่ะ ไม่ใช่สิ คิดดูแล้วแกขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะ
นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉันงั้นเหรอ ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ นี่ค่ะ
นั่นงั้นเราไปกันเถอะครับ
ค่ะ
ฉันไม่เหลืออะไรเลยหมดตัวแล้ว